โอมกะลึกตึกตักหมาเขี้ยวหักกัดกูกูบ่เข้าโอมกะลึกกึกกักช้างตัวเท่าไล่กูก็บ่ทันช้าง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 
เอาพี่น้องเนาะผู้ใดได้ยินชัดเจนไป
อืม บ่เอาหนึ่งเด้เพิ่นว่า
หืม
บ่เอาหนึ่งหนึ่ง
บ่หนึ่ง
บ่เอาหนึ่งก็เลยเหลือแต่เจ็ดแปด
ล่างล่างครับผมเนาะ
ล่าง
78
1กับ7เป็นกับตัวเดียวกันเด้
เออหนึ่งกับเจ็ด
คันมันตามเลขสูตรเลขยังเพิ่นว่า
อืม
เนาะ
ยัง6กับ9เด้
ครับผมเนาะ6กับ9 1กับ7ถ้าว่าแต่ว่าปูว่าหนึ่งเนี่ยเอาขึ้นบทซะ7ก็ใส่
อันนี้เก่งนะเนี่ย
เฮ้
อันนี้เก่ง
เก่งไหมบ่ปู
เก่งแล้วเนี่ย
โอ้
บักเก่งคักๆนี่
โอ้โอ้โอ้
ห้ามว่าศูนย์นะเนี่ย
ฮะ
ห้ามว่าศูนย์นี่บักเก่งๆนี่
โอ้ย
เอาให้ว่าได้สักปู
วางได้ลูกบาทนี่
อืม
อนุบาลเขาก็สิว่าศูนย์นี่แต่สั่น
เนาะ
หืม
นี่
เขาให้ว่าไงเหรอครับ
อยู่เลยเนี่ย
โอ้อยู่อิงติ้ง
เออ
อยู่อิงติ้งแล้วพี่น้อง
โอ้
นอนหลับเลยลักอยู่บ่ล่ะปู่
อืม
ลักก็อยู่ติลักสิบเคาะบ่หันพี่น้องเลย
สามตัวอยู่ให้สามตัวบ่ล่ะปูฮะ
สามตัว
เอามันจะได้เฮ่ตึมยกมือสองแขนดิ
<laughs>
คันอยู่สามตัวเฮ่ตึมเด้
สองแขนเลยไว้
สองแขนเลยแล้ว
ปู่ยกสองแขน
<laughs> เอาสนั่นเมืองบาดาลโดดไปยังปูทั้งสามโลกโดดไปยังทั้งสามตัวแตก
อืม
หืม
ศูนย์อยู่ว่างั้นบนนี่ศูนย์อยู่
โอ้
อยู่แท้ๆเลยบ่ต้องเอาลงล่าง
โอ้
แปดนี่อยู่แท้ๆเลยล่าง
แปดล่าง
ขึ้นบนเลย
อ๋อ
หาอะไรมาใส่ตรงนี้
เออแปดอยู่ล่างศูนย์อยู่บนพี่น้อง
ศูนย์อยู่บน
อืม
แปดอยู่ล่างแปดนี่จะทิ้งเลยนี่
โอ้แปดจะทิม
อืม
อืม
ปากกาแดงมาดิ
เอาเลย นี่กระปู
หืม
นี่ ตัวนี้อยู่เลย
อยู่สั่งมัน โอ้ อันนี้อยู่เพิ่นว่า
อยู่
อืม อืม
อยู่พร้อม
อืม
ศูนย์อยู่บนแปดอยู่ล่าง
อืม
อืม
จริงๆก็คือ8นี่แหละ
อืม
ถูก
อ่า
ถูก8นี่
อืม
ถ้าสมมติเฉยๆสมมติว่า ศูนย์เก่งเนาะเราก็เอา910คนก็บ่มักกันนะมัน
ครับ
อืม
ถ้า 910
อ่า ครับผม
เพราะตัวนี้มันเก่ง
อ่า
ถ้าตัวนี้เราจะเอาอะไรมาใส่ก็ได้นี่
อืม
อืม
แปด
อืม
78ก็ดีแต่มันบ่งาม
ครับ
อืม
อืม
นั่นน่ะอันนั้นเลขของนางนั่นเขามานุ่นเขามาทรงนั่นน่ะ
โอ้มาส่งว่างจกหรอก โอ้
อืม
79
อืม
79เลย
76
เจ็ดเอา76กันนั่นปู
อืม
76ครับ
อืม
ลองดึงมาดูดีๆดิ
โอ้เอามีคนมาส่งอยู่
นี่
อืม
คนมาส่งไว้เอาตัวนี้ที่ไว้
ก่อน ตัวนี้ทิ้งไว้
โอ้
7เหมือนกัน
โอ้76กันนั่น76ครับ
6 อันนี้76
โอ้คนมาส่งเพิ่นได้ตัวนี้
อันนี้78
อืม
อันนี้เลขทรงนะเนี่ย
เอาเรียกก็เพิ่นมาส่งอยู่ว่างจกดอกพี่น้อง
แต่ไอ้นักจิตนั้นคนละคนที่เขาว่ามาทรงที่แพร่ภาพไปนั่นคนละคนกัน
อืม
อันนี้มาจากบ้านชัยชนะ เรามานี่หลายรอบละ
อืม
อืม
รอบนี้เราการันตีเลยนี่
หืม
แต่เพียงของเรานี่ จะเอาตัวนี้เป็น76 79เฉยๆ
อืม
นี่
เอาเพิ่นมาส่งอยู่ภูมินี่
นี่นะคนละทรงกันนะ
ครับผม
7เหมือนกัน
อืมเจ็ด
มีเจ็ด
คือคล้ายๆว่าบ้านเราเรียกว่ามีนางเทียมอ่ะนะ
ครับผม
โอ้ผู้หญิง
เพิ่นมาเทียมอยู่นี่
มาเทียมอยู่นี่แต่ปกติอยู่บ้านเขาก็เป็น
อ่า โอ้
เขาก็ทำเลยอยู่
ครับผม เอาเพิ่มเติมเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้เพิ่มนะนี่เพิ่มนอกรายการ
เนาะ เพิ่นมา เทียมร่างอยู่ว่างจอกดอกเลยให้โชคไว้ เนาะ
อืม
บ่แน่ละก็มีเจ็ดคือกัน76 78 เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
7เหมือนกัน
อืม
ของปู่ก็ได้
76 78
เนาะ มักตัวใด นวลตัวนั้นพี่น้อง เนาะ
แต่ทำไมมา7เหมือนกัน
อ่า
อืม
เนาะ
67มันเป็นเลขไงฮะเลขใกล้กันเนาะ
อ้ายน้องแล้วครับ อ้ายน้องมันอะไรแล้วล่ะ 677 6 67แล้วก็78เนาะ เลขพี่เลขน้องครับ
สู้8บ่ได้
สู้8ไม่ได้
สู้ 8บ่ได้
สู้8ไงบ่ได้ แต่ของเขาก็ว่า
เขาก็คักคือกัน
ของเขาก็คักของเขา
เอามาตัวแล้วก็จับตัวนั้นละพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวนี้กลับไปขอโทษนะกล่าวถึงหน่อยนึง ปู่ก็มาตั้งชื่อให้เขาชื่อใหม่ เขาไปเมืองนอกละไปญี่ปุ่นละ เดี๋ยวนี้ ถ้าจะให้เขาส่งอีกก็ รอบปีหน้าหรือ2 ปีหน้า
โอ้
มา
โอ้มาเที่ยเดียว ไปอาลาแล้ว
ไปอาลาดไปญี่ปุ่นแล้ว
ทิมเรียกไว้
ชื่อ ไปบ้านชัยชนะนี่เนี่ย
เอาพี่น้องทิมแนวทางไว้ ให้ว่างจังหวะเบิ่งตั้งหน้าว่าซั่น
แต่ถ้าออกนี่มาเขาก็ว่ากว่าครบรอบเขาจะกลับมาอีก
โอ้ถ้าจักปีบุรติ
จักปี
เอา
แต่ว่าพ่อแม่เขาอยู่โน่น
โอ้คนญี่ปุ่น
พิจารณาเบิ่งเอา
พิจารณาดูเป็นแนวทางนะ
อันนี้เป็นแนวทางเด้อนี่ อันนี้บอกให้ลุ่มหลง แต่เพื่อมันออกก็ต้องอดใจรออีกจนเขามา
เพราะว่าเลขบ่แน่นอนเด้อพี่น้องเด้อเนาะเพิ่นมาขออยู่ภูมินี้ละ เพิ่นให้ได้จังซี่เพิ่นให้ไว้
แต่ก็ไปอยู่ญี่ปุ่นก็ไม่ได้ทรงหรอกเพราะมันบ่มีผีอย่างไทยเนาะ
ญี่ปุ่น
<laughs>
เอาทีแน่ว่างจอกหลอกได้พี่น้องเด้อ จะทิ้งศูนย์ก็จะมี09 01ล่ะพี่น้องเนาะแค่นั้นแหละ คือว่ามักสายวิ่งสายหยังกะ
เอาเขียนให้เขารู้จักหน่อยเดี๋ยวก็ว่าหลายอย่าง
เขียนว่า
ปู่ฤาษีตาไฟอันนี้
ปู่ฤาษีตาไฟ
มันคนละคน
สองตัวก็78นะเด่น8ผู้ใดอยากวิ่ง8ก็ แล่นไปแต่ว่าปู่ฤาษีตาไฟเพิ่นให้78เท่านั้น เนาะสามตัวก็901
แต่ศูนย์นี่อยู่แท้
ๆครับผม
ถ้ามักนักกีฬาหรือมักอะไรนี่ก็คือจะอยู่นั่นแหละ
ครับผม
แต่ว่าล่างนี่ชัวร์กว่า8ตัวเดียวเลยบ่ต้องเล่นไปหน้ามาหลัง
โอ้
คักเลยพี่น้อง
พิจารณาเบิ่งเอา เนาะพี่น้องเนาะ แนวทาง อยู่ที่วางจอกหลอกครับผมเนาะ
อันนี้เป็นของปู่ฤาษีของแท้ ประจำองค์อยู่ที่นี่
เป็น
กับพ่อแก
ให้เฮงปังพี่น้อง ในแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่ง
แต่ถ้าเราจะซื้อมันก็มีเลขของปู่ฤาษีของท้าวเวสสุวรรณ ก็ซื้อแค่สองคู่เองเนาะ
ปู่เวสก็มี
เอาปู่เวสมาเบิ่งขึ้นสุดต้องวัดเอาพี่น้องเอามาเบิ่ง
ทั้งหมดทั้งมวล
เดี๋ยวสิบ่เห็นเดี๋ยวสิบ่เห็น
ปู่เวส
เปรียบเทียบเอาเนอะ901กับ963โอ้ยมาไกลกันแท้เนาะ
อันนี้ต่องวดพี่น้อง ปู่เวทนะคะ
ปู่เวทนะ
อันนั้นโค้งสุดท้าย
อันนี้ปู่ฤาษีตาไฟ โค้งสุดท้าย
มาเห็นแนวทางวางจอกหลอกเด้อพี่น้องเด้อ แคปภาพทั้งหมดทั้งมวล
ครับผม
หรือว่าผู้ใดสิมักเม็ดเดียวเพิ่นถิ่มไว้เพิ่นก็ไปต่างประเทศแล้ว 76 79
เนาะ
ถ้าออกมาตามนี่ ก็คือว่ารอจนกว่าเขาจะมา เขาว่ารอก่อนว่างั้น
เอาให้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ นะคะ
เอาพิจารณาเบิ่งเอาได้อพี่น้องเด้อ สำหรับต่องวดของปู่เวทก็ 963 นั่นแหละ 369 อยู่ในหั้นเนาะ ผู้ปง
เล่นตามนี่ละ
ครับ
หรืออย่างละใบละใบละใบพอ บ่หลายคู่หรอก
ค่ะ
ครับผม เนาะ ขอให้มีโชค
อันนี้ก็ 70 มาจากไหน 70 โอ้ ที่ฝัน
เอาเลขฝัน เลยจับมาใส่อย่างละหางเลย ทั้ง 78 เลยพี่น้อง จบเลยว่าซั่น
นั่น
ปู่ฤาษีตาไฟเพิ่นมาวิเคราะห์ให้แล้ว
ว่าให้แล้ว
78
ผู้โป่งแดงมาให้ผู้หนึ่งว่า 70 ผู้หนึ่งว่า 81
ปู่เลยมาสรุป โอ้ บ่ได้แท้มาสรุปอันนี้
เนาะ
ล่าง
เออ ล่าง
78 คันมันนั่น 0 กับ 01 เห็นบ่น่ะ จับคู่ให้เลยน่ะ เพิ่นมาจับคู่ 01 ให้บนเลยเห็นบ่น่ะ 78 ให้ล่าง นั่น ตัวเดียวกันเนี่ยน่ะ
<laughs> ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันครับผม นั่น
อ่านดูคักๆ เออ ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน เพิ่นมาจับแยกให้แล้วนะ
เอ้า อันนั้นก็ 0 กับ 1 เนาะ
ครับผม
น่ะ
เอา พิจารณาเบิ่งเอา พี่น้องเนาะ ให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับผม
สาธุ
ครับผม ครับผม โชคๆ หมานๆ ครับผม
ปังๆ จ้า